อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออภิวาท
ขออภิวาท
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้รู้
ผู้รู้
ผู้ตื่น
ผู้ตื่น
ผู้เบิกบาน
ผู้เบิกบาน
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
พระธรรม
พระธรรม
เป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม
ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม
กราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์
พระสงฆ์
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ปฏิบัติดีแล้ว
ปฏิบัติดีแล้ว
สังฆังนัมมามิ
สังฆังนัมมามิ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
กราบ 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 นักเรียนทั้งหมดสงบนิ่ง